สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้านคริสตัล shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะเพื่อนเฮ้ยรอบนี้มันมาแปลกแล้วว่ะเพื่อนเฮ้ยดูดิเวลหนึ่งกูมาโลกสองได้เฮ้ยไอ้แล้วมึงมายืนทำอะไรเนี่ย
เอ๊ แปลกๆนะ
เฮ้ยมึงมายืนทำอะไรเนี่ย
ทำไมยืนแอคอะข้องใจอะไรปะล่ะ
มายืนทำหน้าหมาใส่กูด้วย
ยืนแอค อะ
โอเคครับทุกคนสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมแล้วครับ Diw tv ทุกคนครับและในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยครับก็เอาเลเวลหนึ่งเนี่ยนะครับมาที่โลกที่สองนะครับทุกคนเฮ้ยเป็นยังไงล่ะใครอยากรู้ไปทำยังไงเนี่ยเออเดี๋ยวผมจะสอนนะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมค่อยสอนแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวครับผมก็จะเอาเดี๋ยวเวลหนึ่งนะมาตะลุยโลกสองทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะไหวไหมเพื่อนว่ามันไหวปะวะสำหรับเวลหนึ่งอะลุยโลกสองอะไหวอยู่แหละ
ไหวชิวอะ
อันนี้ไหลชิวเลยเหรอโอเค
เออไหวชิว
เพื่อนเดี๋ยวกูต้องฟาร์มก่อนว่ะตอนนี้เลเวลมันยังไม่ได้อ่ะเออช่วยช่วยตีมอนให้เลือดได้น้อยได้ไหมเดี๋ยวพี่จะจัดการพูดแล้วเอาเลเวลอ่ะน้อง
ได้เลยเนาะ
นี่ทุกคนครับก็ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเออคิดว่าแบบเรื่องหลอกเด็กมาไม่ได้หรอกนะครับแต่
โทษทีเพื่อน
เอ้ยบึกบึกบึกเกินไปเป้าแต่มันก็ทำมาได้นะครับทุกคนคือผมก็งงเหมือนกันนะเอาเฮ้ย
เฮ้ยดาบมันแรงเกินอ่ะครับน้อง
เอาน้องก็ได้เอาเอามา combo ได้ดิน้องเอ้ย
ๆได้ยังเนี่ยลองดู
มึงมึงเอาผลช่วย skill สักนิดหนึ่งดิ <laughs> ผลยิงมันอะอ้าเฮ้ยมันมาต่อยกูบามันมาต่อยกูมันมาต่อยกูเพื่อน
โอ้ น้องน้องก็อ่อนเกินอะ
โอ้โหกูเวลหนึ่งเพื่อน <laughs> ไอ้ใครมาใครมามาวินอะไรบนหัวว่าเหมือนมันจะมาจัดการเราเลยเพื่อนเออนู่นอ่ะหูหูเราไม่ยุ่งดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะลองตีดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าอู้แต่เลือดมันเยอะ
ไม่ไหวอ่ะเพื่อนเลือกทำได้น้อยสุดได้แค่นั้นอ่ะ
เฮ้ย
มันแรงเกินอ่ะ
อะไรเพื่อน งั้นงั้นมึงไปเกาะอื่นเปล่าเกาะที่มึงตีให้มันเหลือนิดนึงได้อ่ะเออเพราะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเกาะนี้นี่หว่า
ไม่ได้
<laughs>
หรือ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 ว่าต้องใช้ดาบแล้วก็หมัด
หมัด หมัดลองหมัดอย่างเดียวได้ปะเออดาบดาบแล้วก็หมัดตรงนี้ตรงนี้เฮ้เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ดาบสองทีแล้วก็หมัด
เออ
อีกทีนึง
เอ้ยเพื่อน
เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ป่ะบึ้งนี่ไงรอกูแป๊บนึงกูรอรอกู
นี่ไง
skill แป๊บนึงปุ๊บโอ้เอ้ยโรงงานเกิดจะไปดูเอ้ยไปดูโรงงานก่อนดีกว่าป่ะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเฝ้ามาตอนนี้กูขอไปดูโรงงานแป๊บนึงนะ เออเอาเวลหนึ่งเข้าไปดูโรงงานว่ะ โหแล้วเมื่อไหร่จะวิ่งถึงวะ <laughs> เมื่อไหร่จะวิ่งถึงวะเนี่ยไม่ใช่วิ่งถึงแล้วโรงงานเขาจบไปแล้วเหรอเดี๋ยวผมจะไปช่วยแจม damage เขาดีกว่าเพราะ damage กูไปโคตรแรงตอนเนี้ย โหเขาเตียงโคตรนัวเพื่อน เอาโรงงานจบแล้วกูมาโรงงานจบโอ้กูมาโรงงานจบมาทำไมวะเนี่ยโอ้กดตายเลยมา เพื่อนกูมาแล้วมันตอนนั้นอยู่ไหนวะเฮ้ยไอ้บาส
พี่น้องพอดีด่าพี่แรงเอาใหม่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 
เออเอ้ยมันตอนนั้นกูหายแล้วเหรอโอ้โหแม่ง อุ้ยมันติดมึงนี่ว่ะเพื่อนมึงต้องแปลงเป็นตัวเล็กแล้ววะมันติดมึงอะเพื่อน เฮ้ยมันรีเหรอมันรีเหรอเลือดมันรีเหรอ เฮ้ยเลือดมันรีต่อหน้าต่อตาเลย
ใช่
นี่ไงโดนเพื่อนกูต่อยโดนเพื่อนกูต่อยเป็นไงล่ะโดนเพื่อนกูต่อยเจ็บละทีเจ็บละทีนี่ไงเรียบร้อยเฮ้อเฮ้อปึ๊บ
เออ
ปึ๊บ ปึ๊บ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 เฮ้ยมันไม่ตายเฮ้ยอีกแต่มันอีกนิดเดียวเพื่อนมึงอย่าให้มันรีนะมึงอย่าให้มันรีนะถ้ารีนี่กูร้องไห้เลย
มันมันหมดแล้วมันหมดแล้วจริงๆมันหมดแล้ว
<laughs> รอบที่แล้วมันก็หมดจริงไอ้เหี้ยแต่มันไม่ตาย
มันไม่เห็นหลอดเลือด มันไม่เห็นหลอดเลือดแล้วเนี่ยมันมืดตึ๊บเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
<laughs> ไอ้ก็แบบตีไม่เข้าอ่ะไอ้กูทำไงอ่ะ
เพื่อน เนี่ย
เนี่ยมึงดูมันดิมันมันรู้อ่ะเพื่อนไอ้เหี้ยมันมันรู้อ่ะ รอบนี้มึงโดนกู ปึ๊บอ้าวกูได้แล้ว
อีแม่ง
สวัสดีกูได้แล้วเว้ยโอ้ยเวลเด้งรัวๆเลยได้แล้วเว้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
น้ำนึงมันเด้งอยู่วะเนี่ยเพื่อนหลังจากนี้สบายแล้วเพื่อนยี่สิบสี่ได้มายี่สิบสี่กูอัพหกเก้าเนี่ยกูยัดเมลีเลยเพื่อไป ลากต่อเพื่อนรอบนี้กูน่าจะ damage แรงขึ้นนิดนึงแล้ว เฮ้ยทำไมมันเล็งกูอะ เฮ้ย ปึ๊บ
เหมือนเดิม
ไอ้แต่มันก็เลือดน้อยเหรอ
ไปเพื่อนกันแล้วกันแล้ว
แกแล้วเหรอเอ้ยเอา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  เราให้มัน skill ใส่มึงก่อน เราไม่รีบเออนี่แหละพอมัน skill ใส่มึงแล้วกู skill ใส่มันกูต่อยทอแล้วว่ะเอ้ยเพื่อนไอ้ตีเสร็จตัวนี้ไปสุ่มผลให้กูเลยดิเพื่อน
ได้เลยเพื่อนเฮ้ยมันมิดรอดแล้วเนี่ยเพื่อน
นี่ไงมิดหลอดนี่ไง ไอ้
เฮ้ยหลอดดำจริงๆเพื่อนเนี่ย
อันนี้จริงๆแล้วเหรอเมื่อกี้ไม่จริงใช่ไหม
อีกไม่กี่ที เออจริงๆนะเออ เมื่อกี้เมื่อกี้หยอกเมื่อกี้หยอก
เออสวัสดี
เออ
อย่าลืมไปเพื่อนไปสุ่มผลดีกว่า
ปลาสุผล
กูท้อกับตัวเองว่ะมันอยู่ข้างหน้าแต่กูไปไม่ถึงเพื่อน มาแล้วอุ้ยถึงแล้ว ถึงแล้ว
อะโม ทำทำของขลังนะโมนะโม
ไป นี่ เออเวลหนึ่งนี่มาสุ่มเลยนะต้องได้ของดีดิกูต้องใช้เงินประมาณสองหมื่นเก้าแต่มึงสุ่มเลยเพื่อน <laughs> สองหมื่นเก้าเนี่ยโคตรเยอะผลอะไรเพื่อน
เย็นลู
อดี
เพื่อน
ฮะ
สปริน
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะบิวทำเหี้ยอะไรอะผลโคตรเกลือเลยมึงจะบิวทำไมวะเพื่อนไอ้กูนึกว่าผลดีไอ้เอ้ยบิวมาซะดีเลย <laughs> ผลสไป
ถ้าเดินพี่ก็ดุกดิกเหมือนกันนะเนี่ยเนาะดูดิ
กูไม่ต่างอะไรกับมึงอะเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย อะไรวะมันทักว่าอะไรวะ โฮ โฮลา โฮลามึงอย่าตีกูแล้วกันเนี่ยกูวิ่งไกลนะเว้ย
มันอยากกินโคลาเปล่า
เออว่ะ
อ้าว
มาราธอนว่าไงโฮลาอ่ะกูโฮลากลับก็ได้งงงงงงอะดิมาถึงเวลนี่กูมาโลกสองได้แต่กูใช้หมัดกูใช้คอมแบทงงนี่กูต่อยกูตายแล้ว
เอา
เออไม่อยากหาเรื่องมัน เฮ้ยมันมีภาษาอะไรกว่าไม่ออกอะไรอะ ว่าอะไรอ่านว่าอะไรวะ เฮ้ยมันเขียนไม่รู้เรื่องไป น่าจะเป็นภาษาพวกอะไรรัสเซียใช่เหรอใช่ปะวะ
เฮ้ยคนรัสเซียเลยเหรอ
รัสเซีย อุ้ยประเทศนั้นเขาสุดจริงเนี่ย
ของจริงนะ
ตอนแรกมีปืนสองมือมามือเดียวเอามือออกเขาวิดได้ กูงง
ของจริงไงน้องรู้จักปะ
<laughs> กูงงเลยว่ะ
เหมือนจะไม่เกิดเลยอ่ะเพื่อน
ใช่เหรอกูว่างั้นอะ
ไม่เกิด
ฮะ กูวิ่งมาตั้งนานไม่เกิด
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ โอ้โอ้จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอ้ ท่ออะท่อผมท่ออะ
โอ้เอ้ยไปไปไปนั่งเรือเล่นไปไปเปล่า
ไปไหน
นั่งเรือเล่นนะมึงซื้อเรือกูด้วยอะ
โอ้ขนาดจริงว่ะ คิดถึงปีโป้เลยว่ะ แย่ว่ะ
ปีโป้นูป่ะนะ
อืมแก๊ปส่วนตัวแล้วนะคนนั้นนะ
ปีโป้นูตอนนี้เขาจะไม่ออกมาเว้ยเขารอบบ๊อบบี้โหดตอนนี้โหดกว่าอะไร ขายแค่โพวีสองอ่ะบอกเลยแล้วก็ผลตื่นบอกเลยปีโป้นูสู้ไม่ได้มาเฮ้ยมึงซื้อเรือพร้อมไปแล้ววะเพื่อน
ดีนะ
โอ้ยเฮ้ยเรือโคตรใหญ่เลยอุ้ยไหนเนาะอยากจะลองนั่งอ่ะ
เราต้องไปไปแบบยิ่งใหญ่ไงเลยเล็กๆเราไม่ชอบ
เอาดี โอ้โหลองยิงดิ ยิงปืนใหญ่ไงวะว้าย
นี่
ยัยเข้
นี่ไง
โคตรเท่เพื่อนไปเกาะ
ไปไหนเลยเพื่อน
ไปไหนดีวะ เอาไปเครื่องร้อนเครื่องเย็นไป เออไปเครื่องร้อนเครื่องเย็น มึงลองพากูลงดันไหมเพื่อน
อืม แน่ใจเหรอเพื่อน
เออโถ
ได้เลย
เออมึงซื้อชิปทีเนี่ยบอกเลยกูขึ้นไปเดี๋ยวรู้เรื่องไปเดี๋ยวเราไปลงดันดีกว่าครับทุกคน ผมบอกเลยว่าการลงดันครั้งนี้เนี่ยเป็นการลงดันที่ผมเนี่ยเวลน้อยที่สุดผมยังไม่เคยเอาเวลน้อยเนี่ยมาลงดันเลยนะครับเออจริงนี่ครั้งแรกตื่นเต้นอยู่เฮ้ยมึงไม่มีแบบเรือเร็วๆอะไรเงี้ยวะทำไมต้องต้องช้าต้องอะไรต้องอืดต้องอ่านเดี๋ยววะพี่
มันไม่ยิ่งใหญ่ไงเรือเร็วอ่ะมันต้องแบบ
อ๋ออ๋อ
ยิ่งใหญ่เข้าใจป่ะ
อ๋อโอเค
เราขาใหญ่ไงน้อง
แบบว่าดิวเสด็จแล้วอะไรอย่างงี้นะ
เออ
โอ้โอ
ความจริงต้องมีพรมแดนนะเอ้ยพรมแดงเอ้ยตัวเหี้ยอะไร
เค อ้า เพื่อนไอ้เหี้ยจิ้งจกทะเล
ยิงมันดิเพื่อน
เอ้ยกูตายกูแตกโอ้โห
โอ้น้องเกิน
ไอ้เหี้ย กูมาโคตรไกลโคตรนานไอ้เหี้ยแม่ฆ่ากูแป๊บเดียวเกิดไปโอ้แล้วมันมาเกิดอะไรดักหน้ากูล่ะโอ้กูบอกเลยมีผู้ก่อการร้ายเหี้ย
มันเกิดได้ถูกที่ถูกเวลาอย่างเงี้ยนะ
กู <laughs> แม่งเห็นเงาด้วยนะเพื่อนกูอยู่นี่กูเห็นเงาอ่ะ เฮ้ยใครใช้ผลรูมะ เห็นเงาอ่ะนู่นน่ะดูดิ
เฮ้ยมันตียากตีเย็นจริงๆวะ
เฮ้ยเพื่อนมันมีคนตามกูเฮ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเกือบแล้ว
ไหนใครจะทำเพื่อนกูวะไหน
มาไปแล้วมาไปแล้วเพื่อนมึงตีมันยังไม่ตายเลยอ่ะกูมาเอาเรือโคตรนานยังตีมันไม่ตายเลย
โอ้เพื่อนกูตีคนเดียวไงประเด็นน่ะตีไม่ค่อยอยากจะโดนด้วย
มันไม่ได้อึด มันไม่ได้อึดเพื่อนมันไม่ได้อึดกูบอกก่อน
หรอมันไม่ได้อึดใช่มันไม่ได้อึดแต่กูตีไม่โดนไงประเด็นน่ะ
อืม
กูต้องกระโดดตีมันทียองยองยอง
ฮะ เริ่มไปนิดเดียวเองอ่ะเพื่อนมายิงมาใส่กูอ่ะ ไอ้เหี้ยกูอยู่ไกลแล้วมันยังยิงมาเลยเวนี่
มัน
อะไรวะ
แล้วก็แตก โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหมันยิง
โอเค
นี่ไงยืนบนหัวแล้วก็ตีแม่งเลยนะ
เดี๋ยวรู้มาว่า เอามันเพื่อน
เอามันอยู่มันอยู่
กูให้กำลังใจอยู่ข้างๆ
เออเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยตัวกูหมุน
<laughs>
จะเป็นเฮดไลท์ลาวว่ะเฮ้ยเพื่อนจะแตกแล้วแตกแล้ว อีกสามพันสามพันเพื่อน
โอ้โหเลือดมันเท่าไหร่วะ ตอนแรกหมื่น
เลื่อนมันหมื่น
โอ้โหยังมึงตีโคตรนานเลย
หมื่นหมื่นเอ้ยแสนนี่โธ่
ใช่แสนนะหมื่น
ไม่ใช่หมื่น
หมื่นไอ้เหี้ยตอนกูมามันเหลือหกพันกว่าเอ้าใครลอย
เฮ้ยหลวงพ่อบิน
ใคร ใครลอยวะไอ้เหี้ย
หลวงพ่อเอง
เมื่อกี้ใครวะ ได้แล้วมั้งน่ะตายแล้วมั้งพอมึงลอยไปมาตายเลยมั้งน่ะหรือเปล่าวะหรือมันพูดวะ
ใช่ ได้แล้ว
อ๋อไม่ได้ของใช่ไหม
ได้ได้ fragment มา
เท่าไหร่วะเพื่อน
สองร้อย
อืมคุ้มอยู่
ตีตั้งนานได้สองร้อยสมเพชอ่ะ
ไม่ใช่มันได้ของไปแล้วเหรอไอ้นั่นน่ะมาไปเปิดตีหนวดดำแล้วมั้ง
แม่ง
ไปเพื่อนกูมาแล้วไปลงนั้นดีกว่าโอ้โห
เหรอ
อะไรอะ กูอ่านไม่ออก
เราอาจจะได้เพื่อนลงอีกคนนึงก็ได้นะเพื่อน
เอาดีเอ้ยเอาดีเฮ้ยได้เพื่อนเป็นฝรั่งลง อะไรวะแดง
เฮ้ยอะไร
แดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินเฮ้ยถูกเว้ย
อะไรนะเพื่อน
<laughs> แดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินเพื่อน
แดง น้ำเงิน
เขียวน้ำเงิน
เขียวน้ำเงิน
นี่ไงประตูเปิดแล้วมาเลย เออ มึงโดดขึ้นไปเลยเพื่อนกูต้องไต่บันไดว่ะกูโดดไปถึง
รอด้วยฝรั่ง
กูไต่บันได
อ่ะ
<laughs> ล่วงไอ้โก้ เดี๋ยววะ
ปีกมันเล็กเกินไงมันบินขึ้นไม่ไหวไง
เฮ้ยเฮ้ยมันจะพาลงเหรอไปดิเฮ้ยมันจะลงด้วยเพื่อน เอาเลยมันบอกว่าให้มึงซื้อชิบูด้าชิพะโอ้โหเหี้ยแล้วเอาดันใหญ่เลยเหรอ
เออ ได้เลย โอ้โหบูด้าเลยเหรอ
เอาดิ เออบูด้าเลย
เกิน
กดเลยเพื่อนไปเลยโอ้
กดครับ
ลงดันแล้ว
อ้าวอ้าวไอ้หนุ่มนี้ไม่มา
ไม่ไปไปแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวไปเจอในดันนะ มาแล้วว้า
เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้เวลาวิ่งในดันแล้ว
แปลงร่าง
ได้เวลากูวิ่งแล้วเพื่อนเนี่ย
ได้เวลาเซิร์งแล้วเพื่อน
เดี๋ยวกูว้าไอ้เหี้ยแล้วมันจะเป่าหน้ากูเออ cover me cover me อ้า
ต่อไปน้องเราไป
ลงมาจากด้านบนเฮ้ยกูวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
ต่อไปต่อไปน้องพี่พี่บอกว่าไงน้อง
กูไปแล้วกูโดนทีเดียวกูตายกูแตกไม่เหลือซากกูบอกให้ กูมาว่ายน้ำอยู่ดีกว่าเพื่อนเนี่ย ไม่มีใครตามกูมาได้
อยู่อยู่ในน้ำไปแล้วน้องเดี๋ยวพี่แบ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมอนมันเดินตามกูมาเอาแล้วมันโดดจำโดนทุยดำน้ำไปแล้วอะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันดำน้ำเป็นด้วยเหรอวะ
นั่นดิ งงอยู่เนี่ย ว่าไปรอด้านหน้าเพื่อนเดี๋ยวกูแผนกขับเรือ
ได้เลยน้อง พวกพี่เคลียร์เอง เดี๋ยวพี่สองคนแบกเองน้อง
ได้เลย เอาว่า
เอาว่า
เอ๊ะกูช่วยอะไรไม่ได้เด้อกูกูเวลสามสิบกูมาลงดัน
ไหวชิวไหวชิวน้องไหวชิวไม่ต้องกลัวไหวชิว
เฮ้ย
นี่ไงกลางดงกลางดงศัตรู
เฮ้ยเฮ้ยบอสเลงกู
กลางดงศัตรูกลางดงศัตรู
บอสเลงกูเพื่อนบอสเลงกู กูหนีแล้ว
กลางดงศัตรูจะแตกเลือดเหลือพันนึงไม่ไหวแล้ว
เอาไอ้เหี้ยนั่นหาย
ฮะ
ไอ้เหี้ยนั่นหาย
เอ้ยเอ้ยเพื่อนกูแตก
เอาแล้วเหลือกูกูจะไหวเหี้ยอะไรดีอ่ะ กูมอบบอสกูมอบ อ่ากูต่อยทีนึงเอือ โอเคในวันนี้ก็เป็นไงเพื่อน
ท้อรู้สึกท้อนะ
เออ ลงดันไปกูนึกว่าจะมาแบกไอ้เหี้ยไม่ได้เราแบกเว้ยเออ
นั่นน่ะสิ
โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับถ้าใครอยากมาเล่นกับบาสจริงๆหรือว่าทำซีรีส์อีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคทุกคนก็ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าเลยขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมมึงเห็นตรงกำแพงนี่ไหมเพื่อน
เฮ้ยเท่ปะล่ะ ไง
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย